รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สารคดีบุกเบิกอารยธรรมแดนสยาม นำเสนอเรื่องราวพุทธประวัติ พระพุทธศาสนา คติธรรม ประวัติศาสตร์ โบราณสถาน และการเทิดพระเกียรติ พระบุรพมหากษัตริย์ไทย สารคดีบุกเบิกอารยธรรมแดนสยาม ขอน้อมถวายเทิดพระเกียรติ รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สามกษัตริย์พี่น้อง ราชวงศ์สุโขทัย แห่งกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา คุณผู้ชมคะ ทั้งสามพระองค์ ทรงเป็นผู้เสียสละ ได้ร่วมกันกอบกู้ผืนแผ่นดินสยาม จนกลายเป็นประเทศไทยในปัจจุบัน เรื่องราวพระราชส่วนพระองค์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และสมเด็จพระสุพรรณกัลยา ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตริย์ ทั้งสามพระองค์นี้เป็นหลานของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระศรีสุริโยไทย พระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระศรีสันเพชรที่สอง มีพระนามเดิมว่าพระนเรศหรือพระองค์ดำ พระองค์มีพระเชษฐภคินีคือสมเด็จพระสุพรรณกัลยา หรือพระนามว่าพระองค์ทอง และมีพระอนุชาคือสมเด็จพระเอกาทศรสหรือพระองค์ขาว สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ได้กู้อิสรภาพของสยาม จากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก ก็คือสงครามยุทธหัตถี พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์แห่งนี้ ปัจจุบันยังเป็นข้อถกเถียงที่หาข้อยุติไม่ได้ทางประวัติศาสตร์ว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำสงครามยุทธหัตถีกับอุปราชมังกยอชวาจากเมืองหงสาวดีหรือไม่ บางตำนานในพงศาวดารประวัติศาสตร์สันนิษฐานจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า บ้างก็สรุปสถานที่กระทำสงครามยุทธหัตถีนั้น ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี หรืออำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ในส่วนของพระเจดีย์องค์นี้ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ เป็นเจดีย์แบบลังกาทรงกลมใหญ่ สูง หกสิบหก เมตร ฐานกว้างด้านละ สามสิบหก เมตร ครอบเจดีย์องค์เดิมไว้ หลังสงครามยุทธหัตถีทำให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถ สามารถกอบกู้ผืนแผ่นดินสยามกลับคืนมาเป็นเอกราช เป็นอิสรภาพจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก นับเป็นการปลดปล่อยสยามจากการครอบครองของพม่า ทำให้กรุงศรีอยุธยาแผ่อำนาจของราชอาณาจักรออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับตั้งแต่ประเทศพม่าตอนใต้ทั้งหมด นั่นคือจากฝั่งมหาสมุทรอินเดียทางด้านตะวันตก ไปจนถึงฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกทางด้านตะวันออก ทางด้านทิศใต้ตลอดไปถึงแหลมมลายู ทางด้านทิศเหนือก็ถึงฝั่งแม่น้ำโขงโดยตลอด และยังรวมไปถึงรัฐไทยใหญ่บางรัฐ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้กอบกู้เอกราชแผ่นดินสยาม นอกจากพระปรีชาสามารถด้านการรบแล้ว พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างเสริมความมั่นคงทางการเมือง การปกครอง และการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจในสมัยของพระองค์ นับว่ามีความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะการค้ากับต่างประเทศ อาทิ จีน ญี่ปุ่น และการขยายอำนาจเศรษฐกิจกับตะวันตก ต่อมาทรงมีพระราชประสงค์ต้องการพักพระวรกายจากการศึกสงครามและการปกครอง จึงได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระเอกาทศรถขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สองแห่งราชวงศ์สุโขทัย พระราชประวัติของสมเด็จพระเอกาทศรถหรือพระองค์ขาว ทรงมีพระนามว่าพระศรีสันเพชรที่สาม พระองค์ขาวทรงพระราชสมภพตรงกับพศ สองพันหนึ่งร้อยสาม ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช กับพระวิสุทธิกษัตริย์ และเป็นพระโสธรานุชาหรือน้องชาย สมเด็จพระสุพรรณกัลยา และสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระองค์ได้ตามเสด็จเคียงบ่าเคียงไหล่ สมเด็จพระนเรศวรออกรบอยู่เสมอ จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย เมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสวยราชสมบัติกรุงศรีอยุธยา จึงได้ทรงสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สอง กรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรถ ไม่มีข้าศึกเข้าประชิดพระนคร มีก็แต่ต่างชาติเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารมากยิ่งกว่าแต่ก่อน เช่น มีพระราชสารติดต่อกับอุปราชโปรตุเกสประจำเมืองกัวด้วย นอกจากนี้จดหมายเหตุของฮอลันดาได้บันทึกไว้ว่า พระองค์ขาวยังได้ส่งราชทูต อุปทูต พนักงานรักษาเครื่องราชบรรณาการ และเจ้าพนักงานพระราชสารประมาณ ยี่สิบ คน ไปยังประเทศฮอลันดา ซึ่งได้เข้าเฝ้าเจ้าชายมอริส เจ้าชายแห่งออเรนจ์ในวันถัดมาหลังจากที่เดินทางมาถึง โดยการเดินทางนั้น เดินทางไปในเรือลำเดียวกันกับพ่อค้าชาวฮอลันดา ในแบบอย่างเต็มยศคือมีพระราชสาร ตลอดจนเครื่องราชบรรณาการต่างๆที่มีค่า ถูกต้องตามแบบแผนประเพณีของการเจริญพระราชมัยตรีสมัยกรุงศรีอยุธยา ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า คณะทูตจากสยามได้เดินทางไปกรุงเฮก เมื่อวันที่ สิบ กันยายนตรงกับปีพศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นการส่งคณะทูตครั้งแรก เพื่อไปเจริญทางสัมพันธไมตรีกับประเทศในยุโรปสมัยนั้นสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาหรือพระองค์ทอง หรือพระนามอื่นๆคือ สุวรรณกัลยาหรือสุวรรณเทวี เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตริย์ สมเด็จพระสุพรรณกัลยาประสูติเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคม ปีพศ สองพันเก้าสิบหก ตรงกับวันศุกร์ปีชวด ณ พระราชวังจันทร์ เมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกในปัจจุบัน สมเด็จพระสุพรรณกัลยา เมื่อพระชันษา สิบหก ปี พระมหาธรรมราชาได้ถวายพระสุพรรณกัลยาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าบุเรงนอง หรือชาวมอญเรียกว่าบายี่นอง พระมหากษัตริย์แห่งหงสาวดี พระเจ้าบุเรงนองทรงโปรดปรานพระสุพรรณกัลยาเป็นอย่างมาก โดยทรงจัดให้สร้างพระตำหนักทรงไทยส่วนพระองค์ขึ้น ในพระราชวังกรุงหงสาวดี มีข้าราชบริวารที่เป็นชาวไทยทั้งหมด และพระองค์ทรงอยู่อย่างเกษมสำราญ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับชมรับฟังรายการนี้อยู่ สถานที่แห่งนี้คือพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ของวัดดอนเจดีย์ ซึ่งวัดดอนเจดีย์นี้เป็นวัดที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของชาติไทย เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพราะว่าราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐได้บันทึกเอาไว้ว่า ในคราวที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรถพระอนุชา ได้กระทำยุทธหัตถีครั้งประวัติศาสตร์ อันเป็นที่มาของการกู้ชาติกู้แผ่นดินให้พวกเราได้ อยู่อาศัยกันจนทุกวันนี้บันทึกเอาไว้ว่า พระองค์ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาณบริเวณ บ้านตำบลดอนเจดีย์ในปัจจุบันขณะนี้ รัฐบาลสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ มาบูรณะองค์สถูปเจดีย์ปรากฏเด่นสง่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ ในขณะนี้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ได้ ดำเนินการสร้างวัดดอนเจดีย์แห่งนี้ เพื่อจะถวายกุศล เทิดพระเกียรติ เป็นราชพลี แด่บูรพมหากษัตริย์และเหล่าทหารห่านที่ได้กระทำสงครามยุทธหัตถีในขณะนั้น ซึ่งวัดดอนเจดีย์ อยู่ทางด้านทิศตะวันออก ขององค์สถูปพระนเรศวร เป็นที่ตั้งของ พระตำหนักที่จำลองแบบมาจาก พระราชวัง จันทร์เกษมที่อยุธยา มีความวิจิตรงดงาม และเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมรูปของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรถและสมเด็จพระพี่นางพระสุพรรณกัลยา ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือว่าบนพระตำหนักแห่งนี้เนี่ย เป็นที่ประดิษฐาน รูปเหมือนที่เรียกว่าเป็นศิลปะเรียนหุ่นขี้ผึ้ง ของทั้งสามพระองค์ อยู่ในที่เดียวกันเป็นแห่งแรกและเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยเอ่อเจริญพรว่าถ้าหากว่าญาติโยมสาธุชนคนใด มีโอกาสไป จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์แห่งนี้อยู่ห่างจากทาง ตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ในรัศมี ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเดินทางก็ประมาณ ยี่สิบ นาที และเมื่อมาถึง อำเภอดอนเจดีย์แล้วที่อยู่เด่นเป็นสง่าก็คืออนุสรณ์สถานของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงพระคชาธาน หน้าเกรงขามอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของวัด อยากจะถือโอกาสนี้เจริญพรเชิญชวนโยม เมื่อไปถึงอำเภอดอนเจดีย์แล้ว ขอให้ไปทางด้านทิศตะวันออกองค์สถูปเจดีย์ระยะทางแค่เพียง สามถึงสี่ร้อย เมตรเท่านั้น ก็จะเป็นที่ตั้งของตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งประดิษฐานพระบรมรูปของ ทั้งพระมหาธรรมราชา พระวิสุทธิกษัตรี สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถ และสมเด็จพระพี่นางพระสุพรรณกัลยา คือไปถวายสักการะที่ตำหนักพระนเรศวรแห่งเดียว ได้ไหว้ พระนเรศวรและพ่อแม่ทั้งครอบครัวเลย โดยวัดดอนเจดีย์มีคำขวัญที่หลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลท่านให้เป็นคำขวัญประจำวัดเอาไว้ว่า วัดดอนเจดีย์มีพระตำหนัก สวยงามยิ่งนักเชิญไปทัศนา พระนเรศวรกับพระเอกา พระสุพรรณกัลยาสามองค์พี่น้อง มีคุณยิ่งใหญ่แก่ไทยทั้งผอง หน้าที่เราต้องกราบไหว้บูชา ลำลึกพระคุณอบอุ่นเกษา ที่ท่านเมตตากู้ชาติให้เรา เป็นประเด็นที่จะฝากกับคนไทยทุกคนว่าสถาบันกษัตริย์ เป็นสถาบันที่พวกเราต้องยกย่องเชิดชูไว้ เพราะว่าท่านเป็นผู้ยอมสละแม้กระทั่งชีวิต เอาแผ่นดินนี้ไว้ให้เราอาศัยอยู่ เราเป็นเด็กเป็นเยาวชนรุ่นหลัง ผ่านมาสี่ห้าร้อยปี บางทีเราก็อาจจะ ไปรับข้อมูลที่ไม่ ถูกต้องต่อการที่จะปฏิบัติหรือแสดงออก ต่อสถาบันกษัตริย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราควรต้องใช้ วิจารณญาณคิดทบทวนว่าเราควรจะเชื่อเขามากน้อยแค่ไหนอย่างไร เพราะว่าประเทศไทยมีทุกวันอยู่นี้ได้เพราะสถาบันกษัตริย์ พร้อมกันนั้นการแสดงตนเป็นคนไทย ที่สมบูรณ์แบบ หนึ่ง ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทำตนให้เป็นคน หนักไปในทางคิดดีพูดดีทำดี สอง ยกยกย่องเชิดชูสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติให้คงอยู่ชาติไทยไปอย่างยาวนาน อย่าทำลายล้างในช่วงสมัยที่เรามีชีวิตอยู่ สาม รักและเมตตาทุกคนตั้งแต่คนในครอบครัวออกไปสู่สังคมชนบทภายนอก ที่เราได้รู้จักได้คุ้นเคยเกี่ยวข้องเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติและตัวของเราเองเป็นที่ตั้งมิใช่เพื่อ บุคคลอื่นใด
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ณ สถานที่แห่งนี้ เราเรียกว่า พระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อยู่ในเขตของวัดดอนเจดีย์ วันนี้ที่ตำหนักพระนเรศวรแห่งนี้ มีการจัดพิธีบวงสรวงเพื่อเปลี่ยนชุดฉลองพระองค์ให้กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรถ และสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์ก็คงจะได้จำได้ว่าพระองค์ท่านนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะทรงประกาศอิสรภาพเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาไปเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง เราเสียไป สิบห้า ปี พระองค์ท่านทรงประกาศอิสรภาพ และหลังจากประกาศอิสรภาพแล้วเนี่ย ทางประเทศพม่าเองเขาก็ไม่ยอมนะครับท่านก็อยากจะให้เราสวามิภักดิ์เหมือนเป็นเมืองของพม่าต่อ ก็มีการทำสงครามกันอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่ง วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่มีการกระทำสงครามยุทธหัตถีเนี่ยแล้วสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงได้รับชัยชนะ วันนี้จึงเหมือนเป็นวันวันที่เป็นวันชัยชนะของคนไทยของประเทศไทยอีกวันหนึ่งที่เราควรจะต้องลำลึกนึกถึงเพื่อ เทิดพระเกียรติพระมหาวีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจิดาภาแต่สกุลนายกสมาคมสตรีไทยสากล ได้ เรียนเชิญมาร่วม เปลี่ยนเครื่องทรงสมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระเอกาทศรถ สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ได้เรียนเชิญคุณปวลิสาหิรัญวงศ์
สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉัน นางสาวปวริษาหิรัญวงศ์นะคะ รู้สึกปลื้มปิตินะคะในวันนี้ที่ได้มีโอกาสมางานเปลี่ยนเครื่องทรงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและ พระเอสมเด็จพระเอกาทศรถและสมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาโดยการแนะนำแล้วก็เชิญชวนจากท่านนายกหญิงและท่านผอ.ปอฝันนะคะแล้วก็ได้ได้เชิญทุกๆท่านในกลุ่มสมาคมสตรีไทยของพวกเรานะคะคือสมาคมสตรีไทยของพวกเราเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วทุกจังหวัดนะคะนอกจากในกลุ่มสมาชิกของแต่ละท่านใดมีงานอะไรที่สำคัญสำคัญเราก็จะบอกกล่าวกันแล้วก็รวบรวมมาเพื่อที่จะทำสิ่งที่ดีงามแล้วก็ได้ยินกิตติศัพท์ในนามว่าเป็น สถานสถานที่ตรงนี้ค่ะเป็นพระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประชาชนชาวไทยหรือพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะควรที่จะมีโอกาสได้มาสักการะบูชาท่านนะคะเพราะว่าท่านเป็นบูรพกษัตริย์ที่พวกเราต้องจดจำแล้วก็ยกย่องท่านโดยที่ท่านเสียสละ ในกู้แผ่นดินประเทศไทยขึ้นมานะคะก็ยังไงก็ขอให้ทุกคน น้อมระลึกถึงแล้วก็ กราบขอบพระคุณในดวงวิญญาณของทั้งสามพระองค์นะคะขอให้ประเทศไทยของพวกเราทุกๆคนเนี่ยจงเจริญก้าวหน้าสืบต่อไปชั่วกาลนานนะคะ
คุณผู้ชมคะ วีรกรรมของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา นับเป็นการปลดปล่อยแผ่นดินสยาม กลับคืนมาเป็นเอกราช ถือว่าเป็นจุดพลิกผันแห่งชะตากรรม ราชอาณาจักรอยุธยา ประเทศใดๆมิอาจกลับมาบีทากรุงศรีอยุธยายาวนานเป็นร้อยร้อยปี ทำให้กรุงศรีอยุธยาแผ่อำนาจของราชอาณาจักรออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นับเป็นการปลดปล่อยแผ่นดิน ให้มาเป็นเอกราช เป็นชาติไทย เอาละค่ะคุณผู้ชมสารคดีบุกเบิกอารยธรรมแดนสยาม หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกับสารคดีได้ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ